มันมันผิดบ่
เอาลองเบิ่งดูเพลงหยัง
เพลงอันอันอันลำกล่อมทุ่งไหมจอย
เอาลองเบิ่งดู
อันของอออีหยังน้อซื่อ
เมื่อจำบ่ได้ก็สร้างลองฟังดูลองฟังดูบ่แห้งก็ได้ยันก็อยากอายคนเอาเริ่มหนึ่งสองสาม
อืม แฟนแว่น แฟนเพิ่นให้เวินไปซา คันบ่แม่นแฟนไผขอให้อ้ายเวินมาทางพี
โอ่้
น้องนี่นะ ตาดำดำเป็นคนขี้ลาย
อื ม อืม
คนขี้ลายบ่สมอายเพิ่นบ่สน อุกเดน้องอุกใจดีแต่น้องมันจน
ฟ้อนนำเนี่ย
โอ้น้องอุกเดอุกใจดีแต่น้องมันจ
โอ
น
้
โอ้มาเรือใจเดน้องบ่ได้อายมานอนซ่อน เจ้าดอกเอ้ยเจ้าดอกซ้อนเอ้ยเจ้าดอกมะลิลา สาวหมอลำนั้นกินน้ำตาหน่อยวาสนาเพราะวาวคนโก เออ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 เจ้าแจ่ม เจ้าแจ่มมานี่อำทำน้องเป็นสาวหมอลำโอ้พองำคำบ่สนใจ เปิ้นเวินฮักเพิ่นให้เวิ นเปิ้นเวิน แฟนเป็น <laughs> ลืมเปิ่นเวิน
เออต่อเลย
ฮักเพิ่นน้องบุญบ่สม
อืม
บุญน้องบ่สมพี่ชายบ่กลมเข้ามาใกล้ อ้ายเป็นหงส์ลงมาพายบินไปเวินเวิน ห้องเฮียกเอินตัวอ้ายเพิ่นบ่เลี้ยว อ่อนสอนน้องขอห่มหมอนเพิ่นได้บ่เด อ่อนสอนน้องขอห่มหมอนเพิ่นได้บ่เด โอ้ผู้เขียวใบหมอนก้อนคำของน้องคนงามเอ้ย เจ้าดอกเอ้ยเจ้าดอกฮักเอ้ยเจ้าดอก มาลีลา สาโอ้เจ้าดอก กำใจ ลง ชาตินี้บ่ได้พี่ชายไปโตนน้ำตายหาดทรายตื่นตื่นเออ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 เจ้าแจ่ม